สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ นี่เดี๋ยวพามาดูเจ้าช้างครับ เสียสักอีกแล้วครับ <laughs> เครื่องยังนี่เครื่องฮิโน่
เจ็ดดีปะ
อ๋อเครื่อง เออ เอช โอ เกดีร้อยเก้าห้าตัวเดินสิบครับคันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อน ไฟก่อน อืม ปั๊ม อืม โอเค โอเค ในในบรรดาตระกูลยอดช้างก็สุดทุกรุ่นนะ
นั่นนั่นนั่นหน่อย
ใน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 ตระกูลยอดช้างก็สุดทุกรุ่นครับ อืม
มันบ่ปรับระดับเลย
แมนมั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 นมีแต่
เยี่ยงอย่างเดียว
เวียงออกอย่างเดียว นี่แหละ
ไปเฮ็ดไม่อีก
แมน แต่ผมบ่รู้ว่าเพิ่นตั้งไว้เท่าใดสเตอร์ไม่ขางนี่ ล้อนำหน้าเต็ม โซ่โซ่ได้อยู่ไอ้
บ่ปานใดดอกโตให้โรลเลอร์ได้ดอกโอเคจ้ะ
รอนเลอร์รอนเลอร์ไม่เมื่อข้างนี้ รอนเลอร์ใหม่ครับข้างนี้รอนเลอร์ใหม่แต่โซ่ไม่เท่าไหร่ โซ่โซ่โซ่ถ้าปีนี้ได้อยู่ <laughs> โซ่เอาไปปีนี้ได้อยู่
จบ
ปั๊มก็
ได้อยู่
ใครอยู่
บ่ขี้เดียวหรอก
เครื่องก็ร้อยเก้าห้า
เครื่องน้อย
เครื่องร้อยเก้าห้าเครื่องข่อยไหม อืมตัวเดิน มอเตอร์อีตัน ใช่ไหม สิบ สิบเผาไงอ่ะ สิบเผาไงอ่ะ คันนี้มันส่งสูงเนี่ยเพราะว่าเขาเฮ็ดช่วงล่างไม่เปลี่ยน เปลี่ยนช่วงล่างเป็นสองร้อยวะ ล้อน้ำก็ใหญ่ โซ่ ใบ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 หนาตึ๊บ นี่ละ พอมาเฮาที่คิดยากอ่ะ
ยัง เป็นหยัง
คิดยากบอกมันใบดีนี่แหละครับนี่คันนี้แหละ ถ้ามันถอดแบบนี้ว่าใส่คันนี้ได้มันดีครับ <laughs> มึงใบมันเอามึงไง มึงใบนั่นที่ล่ะ บางมันหรอ รอดไอ้ซักรอด ไอ้ครับมีมีไฟหมอแบตบ่ มีไฟแบตหนาบ่มีไฟหนาเขาบ่ไฟแบตบ่ บ่มีติ
รถคันนี้บ่บ่บ่แตกบ่เราเลย
เจ้
เบิ่งแล้วผ่านแล้ว
อืม
เจ้าเห็นอยู่ตัวเห็นเพื่อนกับน้องชายเขาอยู่
แม่นเป็นเพื่อนฮอดของจับเจ้าผมว่าแม่น
เห็นอยู่แต่กี่ชั่วโมงว่าเห็น
คันนี้คันนี้เห็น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 แกลงอยู่คันนี้ เห็นเห็นแกลงอยู่
หลายบ่ครับงานไล่งานหยังบ่
กับหลายอยู่เห็น
มันจักหมดไอ้โล่บ่
จัก ก็เสี่ยวกัน
ผมเงินน้องใต้ไอ้โล่ ไอ้โล่ผมเงินอาจารย์ที่โล่เห็นให้ผมอยู่พอไปไทย พอผมอ่ะไปไล่เดี๋ยวนี้ผมก็เฮ็ดคือกัน
ตึงได้อีกอยู่ไอ้ มันเหลือหลายอยู่
ไม่เก็บสิบห้า
ฮะ
เดี๋ยวตัวห้องมาก่อนนี่
ไม่เจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบ ไม่แปดสิบนี่ แปดสิบนี่
พ่อแขก
ฮะ
ที่ข้างหลัง
ใส่โอ้
พอผ้าเห็น
บุด
จ้างไอ้โล่ไปเฮ็ดไล่
ใส่ แตกมันหมดเลยนี่
หมด
บอดี้
มันลึกเข้าไปนี่
วันเนี้ย
เดี๋ยว เบิ่งลมร่วมใหม่เบิ่งลมร่วมบ่ ลูกปืนครับชุดลูกปืน ถ้าถ้าเอาไปจริงๆก็ถ้าไปทำเป็น roller นี่แก้วเลย ทำเป็น roller แก้วเลยครับ
ก่อนเกี่ยวเลยไงมาจบเรียนหนูก็เหลือมากดิผมไม่ผิดกันในสื่อรถ
โอ้มีบอกเบอร์สายพานด้วยบ้า เนี่ยบอกเลขเบอร์สายพานพร้อมพูด มีอะไรแท่งพร้อม โค้งดีอยู่นี่โค้งงาม เปิดตู้ ชำแหละตู้กันนะ มากับเสียศักดิ์ไม่ต้องห่วงครับ ชัดเจนทุกอนูครับมากับเสียศักดิ์ มัน ผมว่าน่าจะเป็นช้างปี ห้าสิบได้ไหมนี่ เจ้าช้างปีห้าสิบได้ไหมนี่ เนี่ยผมว่ามันช้างปีห้าสิบนะ ฮะ ห้าสอง บ่ แล้วปีไหนเป็นทอทอปัดมารับแบบตั้งอ่ะ ปีไหนเป็นทอปัดมารับแบบตั้งอ่ะ ถ้าราคาคันนี้นะ ถ้าอยู่สักประมาณห้าสิบ ห้าสิบซื้อเลยนะ ผมบอกเลยถ้าราคาห้าสิบนะ ห้าแสนนี่พอเอามาก พอซื้อเลยแหละ ไม่ขี้เหร่นะผมบอกตรงนั้นไม่ขี้เหร่เลย ช่วงล่างหนานะครับเจ้าช้างเนี่ยเขาหากัน เนี่ยรถรถโค้งมันแข็งมากมันได้เลยอะนะครับมันได้เลยเนี่ยเห็นไหมสเตอร์ฝั่งนี้อะสเตอร์ฝั่งนี้ได้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนอ่ะสเตอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะ
บ่เอา
roller ก็ใหม่
แบตมานำเนาะฮะ
รถสตาร์ทได้ไหมได้ดิพี่
หมอแบตต้องเบิ่ง
ไฟโทรศัพท์ดีไฟโทรศัพท์ดี
ส่วนแต่ที่แรกๆเลยดิ
ไล่เบิ่งน้ำตู้ก็ได้
เอาหมอแบตไปนำห้องเลยเนาะ
ไล่เบิ่งน้ำขาเสาตู้ขึ้นไปน่ะ
เบิ่งซอยกันซั่นแล้วปะเอาโทรศัพท์มาเอาเฮาแหมอยู่แต่ช่อง
เจ้าแม่นอันที่ว่าเนี่ยก่อนในดินบ่
แม่นครับ
เห็นใน YouTube อยู่
ผมนี่แหละ
ถ้าลง YouTube เห็นเนี่ย
นี่แหละกะลงนี่แหละนี่ไทยลงให้นี่ <laughs> ผมก็เฮ็ดส่วนมากผมไม่ได้ลงเกี่ยวกับอันเป็นไง
ต้องแข่งแล้ว
โอ้เขาลูกเกิดแต่ว่าคันนี้เกี่ยวล่าสุดนี่เกี่ยวขอน้ำมาได้นี่เกี่ยวปีไก่นี่
ตู้ ตู้หมดบ่ดีต้องให้ยกลูก
แขวก็หมด
หวีกล้วยก็หมด เขาออกตอนนั้นนี่แล้วกันเนี่ย
แขว แขวหมดแขวหมดพร้อม
เขา เขาพุ่งออกคือจะน้ำเที่ยงเลย
อืมธรรมดาล่ะคันเฮาเอากะเอาไปเฮ็ดเอาซั่นตัวไม่ยังใช้ยังได้เลยนี่
ก็ยังเครื่องกล้องจับหลังไหม
ฮะ
กล้องรีเล่ยังไง
เจ้ ขึ้นไปเบิ่งทอเขาก็นะ ทอเขาทั้งกลุ่มขันเบิ่งแล้วก็ปิดลงเนี่ยปั๊มก็สวยอ่ะ
ฮะ
ปั๊มสวยครับปั๊มปั๊มเหมือนปั๊มใหม่ๆเลยนะ เหมือนยกใหม่ๆอ่ะถ้าถ้าว่ารถรุ่นนี้นะถ้าปั๊มสีแบบนี้ก็คือน่าจะเป็นปั๊มใหม่นะ เพราะว่ารถ ถ้ารถถ้ารถปีห้าสองน่ะรถอย่างต่ำก็สิบสองปีอ่ะถ้าปั๊มยังใหม่อย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขายกปั๊มใหม่มาเนี่ย เนี่ย เนี่ยถ้าปั๊มสิบสองปีมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ ปั๊มสิบสองปีมันน่าจะไม่เป็นแบบนี้แต่เครื่องเนี่ยเครื่องเดิม เครื่องเดิมจากโรงงาน ใบใบพัดฟางก็หมด หลายอย่าง
จับน็อตบ่ไม่ปัด
แมน สร้างจับน็อต คันนี้ขายนะครับขาย ขาย แต่ยังไม่รู้ราคาแล้วจะมาพูดให้ฟังว่าเท่าไหร่ ยังไม่รู้ราคาครับ อ่ะเห็นกันภาพรวมๆแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปลองดูราคงราคาก่อนครับ